มาเด้อกินข้าว <coughs> กินข้าว มื้อนี้ข้อยกินข้าวกับ แจ่วถ้วยเก่า แจ่วถ้วยเก่า
เป็นอันญี่ปุ่นหรืออันฝรั่งน้อยเนี่ย ทำไมจับเอง
เอาทีหลังนี่สิ ที่มันอุ้มง่ายอยู่ คำที่ตะกี้มันอุ้มหน่อยปวดไอ้แหละไอ้แหละอยู่เนาะเอาหยากเอาง่ายอันนี้ยังอันนั่งหนักหัวตั้งตลอดอยู่
เบื้องหลังข่อย อาปากสวอย
ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หิวยังคะ ไปบ่ไกลจ้ะพี่น้องไปไม่ไกลแถวบ้านนี่แหละ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อาปากสวอย
บ๊ายบาย หน้ายุ่งแล้ว ใจห่วงแห้ง
อันนะ อ่ะปิดปากก่อนเดี๋ยวย่านกจะว่าเอาใช่ไหม อันนะ อันนะ
ขอบคุณ
หนูไม่อิ่มแล้วค่ะ อันหนูไม่อิ่มแล้วค่ะ
คันได้ฉีดวัคซีนแล้วสมมุติว่าวัคซีน โควิด กับบ่ฮู้ว่า เราได้เข็มตามเอ่อได้ฉีดทุกๆเข็มแล้วสมมุติว่า ก็ยังไม่รู้ว่าไปไทยเขายังให้กักตัวไหม นี่แหละขอยานในเมืองไทยนี่แหละยันบ่ชัดเจนอีหยังอะไรอะไรก็กักตัวเฮาเข้าใจอยู่ว่าเขา เฮ็ดตามระบบอยากให้มันปลอดภัยแต่ว่าถ้าเฮาก็ ฉีดวัคซีนแล้วนี่สองสองเข็มเนี่ย มันสิกักตัวอยู่บ่ แต่ข้อยน่ะบ่ได้ฉีดง่ายดอกจักยามใด
ตื่นมาอารมณ์ดีเลย ตื่นมาอารมณ์ดีเลย ไม่งอแง ตื่นมาแล้วยิ้มเลย ตื่นมาหนูยิ้มเลย ค่ะ กินน้ำไหมลูก หนูตื่นมาหนูยิ้มเลย หนูตื่นมาหนูยิ้มเลยบอก ไหลมนุษย์ว่าไหลมนุษย์ว่าไหลมนุษย์
<coughs> ซุ่มสิได้ฉีดง่ายคือบุคลากรทางการแพทย์ คนที่อยู่บ้านพักชราที่อยู่ประจำเลยนะบ้านพักชรา โรงพยาบาลแผนกที่ แผนกที่เกี่ยวกับคนชราหรือทุกแผนกที่บุคลากรทางการแพทย์จะได้ก่อนได้ก่อนพวกอาชีพที่ห่างๆออกมา อย่างข้อยเนี่ยจะยามใด
ตัวอะไรกินแต่
อืม
กินแต่นิ้วกินแต่
จะยามใด บ่คือต่อดอก คันไปไทยบ่ได้กักตัวก็น่าไปอยู่ เขาก็อยากเมืออยู่เดะแล้วก็หลายร้อยคนอยากเมือเป็นต่างประเทศเนาะ ตรงนี้ตรงนี้สักข้าว นี่ไปแล้วกลับมาก็ไม่งาม สากินข้าวกับอั่น ไข่ทอดทอดไข่ไข่เจียว ข้อยกินก็แล้ว แต่มื้อแลงน่ะคิดว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้น คือบ่ หนูสวยไหมคะ เขาใส่เสื้อสีแดงเหลืองล่างสิขึ้นห้าง อืม เบิ่งสิแล้วมันก็ยังดีอย่างหนึ่งโลกออนไลน์เนาะ แต่สมัยแต่กี้นั่นคิดฮอดบ้านก็บ่ได้เด้อโทรแต่ละเทื่อเดือนละเทื่อนี่ โอ๊ยบินว่าซั่น บินแพง เดี๋ยวนี้สำบายคักจ่ายแต่ค่าเน็ตแล้วก็พอ กินอะไรก็แซ่บค่อย ผู้ใดอั่น ได้เบิ่งไลฟ์สด โทรมาบอกให้ฟังนะถ่ายหน่อยๆดีคันมาเบิ่งข้อยเบิ่งก็ยังดี แต่มื้อนี้เขาสิเฮ็ดอิหยังอีกบ่รู้ข้อยสอบเบิ่ง บ่เทื่อมันเล็ดลอดมาจาก Facebook หน้า Facebook